ผี
ยังจะเล่นอีกเหรอ
ใครเล่นกับแก
เปรตเข้าสิง หลอนหลอก EP 9
น้องดาววีคิดสมาย
น้องดาวการบ้านเสร็จไหมอ่ะเมื่อวานพี่เห็นน้องดาวปิดเฟซตั้งแต่2 ทุ่มเลย
เกือบเสร็จแล้วแหละพี่อาชิแต่ว่าครูส่งพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
เอ้าเหรอพี่ลืมไปนึกว่าส่งวันนี้
พี่อาชิอ่ะพี่ลืมตลอดเลย
โอ้โห จะจูจีกันให้เสาไฟละลายเลยหรือไงฮะ
ไม่ใช่พี่กีตาร์เพื่อนกันเฉยๆ
ใช่แค่เพื่อนจิ้นกันเฉยๆ
พี่อาชิน่าเกลียด
แค่เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
พี่ฟ้าพี่ฝนมาแล้ว
ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้าอยากจะดูเบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอ
การบ้านวันนี้ยากมากเลยนะน้องดาว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเกะกะชะมัดเลย
เฮ้ยฝนนั่นมันเครื่องเส้นไหว้เปรตนั่นน่ะเอาแล้วฝน
เฮ้ยกีตาร์พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เธอจะต้อง
เลยกีตาร์
ต้องโดนแบบนี้ไง โอ้ยยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
เข้าเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวไปสายครูบ่นแน่
พ่อไม่ต้องตัดสภาพแบบนี้จะทำทำไม
เฮ้ยพ่อทำงานไหวไม่ทำเดี๋ยวเขาก็ไล่พ่อออกหรอก
พ่อไม่ต้องทำ
เฮ้ยไหว
บอกว่าไม่ต้องทำแค่มีพ่อขี้เมาหนูก็อายพอแล้วยังจะมาฝืนอีก
พ่อไม่ได้กินในเวลางานนี่ ผี
มีที่ไหนล่ะพ่อไม่ไหวก็ไปนอน ไหนผีเผลอที่ไหนมีเมาจนตาฝาดแล้ว อ้าวฟองน้ำมาทำอะไรเนี่ยก็พ่อเราน่ะสิ อ้าวลุงพ่อสวัสดีค่ะ
จ้ะ
พ่อทำอะไรอ่ะ
จ้ะจ้ะ
พ่อทำอะไรอ่ะ
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อย
ทำอะไรกันน่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับลุงเพิ่ม
ลุงเพิ่มเอาอีกแล้วเหรอ ฟองน้ำพาพ่อเธอไปนอนก่อนไป
มันมีจริง ๆ นะครับครู มันมีจริงนะลูก
หยุดเลย กลับบ้านไป
ฟอง
กลับไปเดี๋ยวนี้
ลุงเพิ่มเชื่อหนูนะ กลับบ้านไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ครับคุณครู ฟองพกติดตัวไว้นะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะคุณครู
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมทางสังคมนะคะ ค่ะคุณครู การที่เราเป็นลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ นั่นก็คือจริยธรรมอย่างหนึ่ง
ค่ะคุณครู
ดังนั้นพ่อแม่จึงมีพระคุณกับเรามากนะ
โกหก
ฝนเธอพูดอะไรอ่ะ
พวกแกทุกคนอ่ะโกหก พวกมนุษย์ชอบเนรคุณพ่อแม่
คุณครู ทำไงดีทำไงดี จริงด้วย
ปลดปล่อยครู
คุณครูเป็นอะไรคะ คุณครู ฝนฟ้า พาฝนไปหลังห้องก่อนไปค่ะ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นตอนที่พี่ฝนไปเหยียบของเส้นไหว้เป็ดแน่เลยครับคุณครู
แสดงว่าเป็ดต้องตามพวกเรามาโรงเรียนนะสิ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตามมาจัดการพวกแกทุกคนนะสิ
พี่กีตาร์โดนผีสิงพี่กีตาร์
พี่ฟ้าเอาสร้อยมาคล้องคอพี่กีตาร์แล้ว
ได้ฝนขอโทษนะ
ทำไมไม่ได้ผลนะ
ไม่ได้ผลหรอกข้าอยากให้ข้าต้องให้คนที่ชื่อฟองน้ำมาหอมแก้มข้าต้องให้คนที่ชื่อฟองน้ำมาหอมแก้มข้า
มันใช่เวลาเล่นไหม
โอ้โหพี่ขอโทษพี่ขอโทษล้อเล่นนิดเดียวเอง
นี่ไม่ต้องกลัวพี่กีตาร์โตไม่รู้จะโต
กีตาร์อย่าเล่นแบบนี้สิ
พี่กีตาร์อยากจะเล่นอีกเดี๋ยวเถอะ เล่นอีกแล้วเหรอ ยังจะเล่นอีกเหรอ
ใครเล่นกับแก
ของจริง หนีก่อน
ไปไหนกันหมดอ่ะ กีตาร์ยืนทำอะไรหรอ เพื่อนๆไปไหนหมดอ่ะ
หนีไปหมดแล้ว มาดิ
เราจะเอายังไงกันต่อดี เราต้องหนีค่ะคุณครู ใช่ใช่ใช่
จะหนีไปไหน
ไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าผีร้าย
พ่อช่วยด้วย
นี่ จบไปเจ้าผีร้าย
พ่อเรื่องมันเป็นไงกันแน่
พ่อบอกแล้วเมื่อเช้านี้พ่อเห็นเปรตจริงๆ
ลุงเพิ่มหนูต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่เชื่อลุง
ไม่เป็นไรครับคุณครู
แล้วผีตัวนี้มันต้องการอะไรเหรอคะลุงเพิ่ม
ต้องเป็นเพราะยายฝนน่ะไปเหยียบเครื่องเส้นไหว้เขาแน่ๆเลย
เฮ้ยกีตาร์เรื่องมันตั้งแต่เช้าแล้วไม่น่าเกี่ยวกัน
ลุงว่านะมันไม่น่าจะใช่เรื่องเครื่องเส้นไหว้อย่างเดียว
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเขาต้องการอะไร
มันก็พอมีวิธีแต่มันอันตรายและเสี่ยงมากนะ
พ่อไม่ได้ทำมานานแล้วนะ
มันไม่มีทางเลือกฟองน้ำตอนนี้เขาวนเวียนอยู่ในโรงเรียนนี้รอเวลาจะเข้าสิงคนที่อ่อนแอ พิธีนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงดังนั้นทุกคนต้องไม่หลุดสมาธิ จิตแต่ละคนต้องผูกติดสมาธิด้วยกัน หากมีผู้ใดหลุดสมาธิ มันก็จะเป็นอันตราย คุณครูครับถ้าใครโดนเข้าสิงคุณครูก็ใช้เครื่องรางอันนี้จัดการได้เลยนะครับ
ค่ะลุงเพิ่ม
เอานะทุกคนทำสมาธิ
ฟองลุงเพิ่มเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรของครู บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าตามเรามาทำไม ไม่ต้องกลัวของครูแกต้องการอะไรถึงมาที่นี่
ข้าจะมาสั่งสอนพวกที่อกตัญญูเนรคุณต่อพ่อแม่ไง เจ้าชอบโกหกพ่อแม่
เฮ้ยจริงด้วยรู้ได้ไงเนี่ย
เจ้าชอบขโมยเงินพ่อแม่
เขารู้ได้ไงอะฟ้า
เจ้าก็เหมือนกันชอบพูดจาแดกดันพ่อแม่ให้พ่อแม่เสียใจ
ฉันถามว่าแกต้องการอะไร
ก็ให้เจ้ามาขอขมาผู้มีพระคุณไง
ฮะ อะไรนะ ทำไมพ่อถึงเป็นแบบนี้ฮะ
โอ้ยถามพ่อทำไม พ่อเป็นพ่อหนูนะ
เป็นพ่อแล้วเป็นแบบนี้นะ
อย่างน้อยพ่อก็ส่งแกเรียนแกนั่นแหละทำไมทำตัวแบบนี้
มันเรื่องของหนูหนูจะเข้ากับพี่กีตาร์เข้าใจไหม
แกยังอยู่ในวัยเรียนนะ
พ่อไม่ต้องมายุ่งกับหนู
โอ๊ยโอ๊ยทำไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่ายุ่งกับหนู
ฟองน้ำ
พ่อ หนูขอโทษ พ่อ หนูขอโทษ
นี่ฟองน้ำพ่อเธอก็พูดถูกนะรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
คุณครูค่ะความรักเป็นเรื่องที่สวยงามนะคะ
ใช่
แต่พอมันเกิดเรื่องมันก็ไม่สวยงามแล้วแหละเพราะฉะนั้นครูจะตั้งกฎนักเรียนทุกคนห้ามจิ้นกันในโรงเรียน
น้องดาวขอใช้สิทธิ์โหวตให้หน่อยสิ
ถ้าน้องดาวไม่โหวตเดี๋ยวพี่โหวตเองก็ได้ ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับว่าจะให้ทุกคนในโรงเรียนจิ้นกันหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน10,000ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟๆนะคะ
ไม่ ห้ามจิ้นห้ามจิ้นห้ามเลยไม่ได้
เฮ้ยฝนนั่นมันเครื่องโหวตแบบ
สองสาม
พ่อไม่ต้องทำ
เฮ้ยไม่ทำได้ไงเดี๋ยวเขาก็ไล่พ่อออกหรอกเอ้ย
พูดไม่รู้เรื่องไง
หนึ่งสองสาม
พ่อทำอะไรเนี่ย
หนึ่ง สองอย่าลืมค่ะคุณครูยกเว้นฝนหนึ่งสองสาม
การที่เราเป็นลูกกตัญญูนั่นก็คือจารึกเซ
กีตาร์กลมไว้ พอหนึ่งนะ
อะไรครับเนี่ย
เลยหนึ่งสองสาม ต่อหนึ่งสอง สองสาม
เฮ้ยอะไรปล่อยนะปล่อยปล่อย อย่ามายุ่งกับน้องฉัน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
น้าไม่อาย
ฝน
แฝดสะใภ้กลางวันโผล่กลางคืนผุบ
คุณพ่อค่ะหนูมากราบคุณพ่อค่ะ หืมหมั่นไส้
ออกไป ฉันไม่อยากได้สะใภ้แบบเธอ
คุณพ่อ
ไม่เป็นไรฝน ไม่เป็นไร
ออกไป
คุณพ่อครับ ผมพาฝนมาอยู่บ้านเราวันแรกครับ
ออกไป
คุณพ่อ
พี่มิวคะ คุณท่านต้องการพักผ่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งยาก็ยังไม่ได้ทานด้วย รบกวนออกไปก่อนนะคะ
ก็ได้ ปาฝน
เชอะสวยก็ไม่สวย คุณท่านค่ะทานยาก่อนค่ะ
ขอบใจมาก หมอวันนา นี่จะฉันได้เธอเป็นสะใภ้คงมีความสุขมากกว่านี้
เรื่องนี้มันอยู่ที่พรหมลิขิตค่ะ ทานยาดีกว่าค่ะ
เฮ้ย อะไรปล่อยนะ ปล่อย ปล่อย อย่านะ อย่าเอาของของฉันไป
ใครบอกว่าฉันจะเอาของ ฉันจะเอาชีวิตเธอ
อย่า อย่า
หยุดนะ
อย่านะ
เฮ้ย อย่าหนีนะ ฝน เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่มิวไม่เป็นไร
ในกระเป๋ามีของอะไรหรือเปล่าฝน
มีทุกอย่างเลยพี่มิว
งั้นต้องไปแจ้งความ
เดี๋ยวพี่มิวไม่ต้อง
ทำไมล่ะฝน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงได้คืน
อะไรกันฝน ใครจะเอามาคืน
เธอน่ะ เชื่อฝนเถอะ พรุ่งนี้ก็ได้คืน
ก็ได้แต่กระเป๋ามานะสิ ยังไม่ได้ทันทำอะไร แฟนยายฝนก็โผล่ออกมา
โอ๊ยทำงานแค่นี้ก็ไม่สำเร็จ แล้วจะไปทำอะไรกิน
โอ้ยอย่าบ่นหน่อยเลยนะ ครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอน
ยังจะมีโอกาสครั้งหน้าอีกเหรอ
เฮ้ยเข้ามาได้ไงอะ
อย่ามายุ่งกับน้องฉัน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ฮัลโหลกีตาร์กีตาร์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮัลโหลกีตาร์อย่ามาเงียบสิ อย่ามาวางหูใส่ฉันนะ
ข้อนี้ยากจังเลย นี่น้องดาว ได้ยินว่าเมื่อวานพี่ฝนโดนกระชากกระเป๋าไม่ใช่หรอ
หน้าปากซอยอ่ะ
แล้วจับคนร้ายได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้แจ้งความ
เอ้าทำไมอ่ะ
พี่ฝนบอกว่าวันนี้เดี๋ยวมีคนมาคืนเอง
หืม แปลกเนาะ
สาวๆคุยอะไรกัน
เอ้าพี่อาชิทำไมเพิ่งมา การบ้านเราจะเสร็จหมดแล้วเนี่ย
โทษทีรถมันติด นี่น้องดาว อันนี้กระเป๋าพี่ฝนป่ะ พี่เห็นมาอยู่หน้าบ้านน่ะ
เฮ้ย เป็นอย่างที่พี่ฝนพูดจริง ๆ ด้วย
เฮ้ย
คุณท่านขาถึงเวลาทานยาแล้วค่ะ
ถึงขนาดวางยาเขาเลยเหรอ
เธอพูดอะไรอะฝน
ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป
เอ๊ะหายไปไหนแล้วคะคุณท่าน
นั่นน่ะสิไม่ออกไปเร็วจัง
นี่น้องดาวการบ้านทำเสร็จหรือยังอ่ะ
เหลืออีกนิดนึงค่ะ
โหน้องดาวมายกแกงขนาดนั้นยังไม่เสร็จอีกเหรอ
แล้วมันเรื่องอะไรของเธอ
เดี๋ยวนะคะคุณวันคุณเป็นแค่พยาบาลไม่ใช่สมาชิกในบ้านหลังนี้
นี่
พอพอ อาการคุณพ่อเป็นไงบ้างอ่ะช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเลย
อาการคุณท่านยังไม่ดีเลยค่ะมีแต่ทรงกับซุด วันก่อนคุณฝนก็เข้าไปก่อกวนจนคุณท่านเพ้อน่ะ
เป็นไปได้ยังไงฝนอยู่กับผมตลอดนะ
ใช่ค่ะพี่วันจำผิดหรือเปล่าคะ
ก็ใช่นะสิวันมันคนนอกใครจะไปเชื่อวัน
ฮัลโหล ฮะคุณพ่อเป็นอะไรนะ โอเคโอเครอผมแป๊บนึงผมกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณพ่อคุณพ่อเป็นไร
พี่มิว
คุณพ่อเป็นอะไรครับคุณวัน อะไรกันเนี่ยคุณวันคุณวันเป็นอะไร
ก็เป็นโรคคิดถึงพี่มิวไงล่ะคะ
หน้าไม่อาย
ฝนมาได้ยังไง
มาอีกแล้วคุณท่านคะคุณท่านคุณท่านคะ
ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณพ่อคุณพ่อเป็นไร
คุณท่านเป็นอะไรคะ
คุณพ่อฝนออกไปก่อน ฝนหายไปไหนล่ะ ฝน
พี่มิวฝนไม่รู้เรื่องนะเมื่อคืนฝนนอนอยู่บนเตียงทั้งคืน
ฝนอย่ามาโกหกพี่เลยพี่เห็นอยู่กับตาฝนเข้าไปก่อกวนคุณพ่อ
ไม่ใช่ฝนนะพี่มิว
ขนาดนี้แล้วยังจะมาปฏิเสธอีกเหรอคะคุณสร้อยฝน
พี่มิวเชื่อใจฝนนะ
พี่มิวดูอะไรนี่
อะไรอ่ะน้องดาว เอ๊ะนี่มันยาชาชนิดรุนแรงนี่
น้องดาวเห็นมันตกอยู่ข้างๆแก้วน้ำคุณตาค่ะ
ต้องเป็นเธอแน่ๆเลยฝนเธอวางยาคุณท่านใช่ไหม
เธอพูดอะไรอ่ะ
หรือไม่จริง
ฝน
พี่มิวอย่าไปเชื่อเขานะ ฝนยายวันนาเป็นคนวางยาคุณท่าน ฮะ จริงเหรอฟ้า คุณวันนา คุณวางยาคุณพ่อเหรอ
เอาอะไรมาพูด เธอกล่าวหาฉันเหรอ มีหลักฐานหรือไง
ฝนมีหลักฐานหรือเปล่า
หลักฐานเหรอ ไม่มีหรอก แต่ถ้าเป็นคำสารภาพจากปากเธอล่ะ คือว่า
ไม่มีนะสิ
ฉันทำเองแหละ ฮะ ฟ้า
คุณวัน คุณพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ได้พูดเล่น ฉันเป็นคนทำเอง พี่มิว
พี่รู้แล้วล่ะว่าพี่จะจัดการยังไง
พี่วันทำไมพี่วันใจร้ายแบบนี้
ฟ้าออกจากร่างได้แล้ว เรื่องชักจะไปกันใหญ่แล้ว ฉันไม่ออก มีอะไรไหม
ฝนเป็นอะไรอ่ะ
พี่มิวอยู่เฉยๆ ถ้าเธอไม่ออก ฉันจะขอใช้สิทธิ์โหวต ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้พี่ฟ้าออกจากร่างคุณวันหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะโหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
ออกไป ไม่
ฉันบอกให้ออกไป
สอง สาม
คุณพ่อ
ไม่เป็นไร
สองสาม
คุณพ่อ
ไม่เป็นไร
สองสาม
ออกไป
คุณพ่อครับ ผมพาเมียผมเข้าบ้านวันแรก
สองสาม
ก็ได้
สองสาม
ไม่ไปนะ ไป
สองสาม แล้วก็ทำท่าตกใจนี่ไงครับ
โทษทีรถมันติด นี่กระเป๋าน้องดาว
สองสาม
โทษทีรถมันติด นี่น้องดาว อันนี้กระเป๋าพี่ฝนปะพี่เห็นมันมีคนคอแขวน มา
สอง สาม
เดี๋ยวนะคะ คุณวัน คุณเป็นแค่พยาบาลในบ้านหลังนี้
คุณเป็นสองสาม
นี่
อ่ะพอ
สองสาม
พ่อ
สองสาม
อาจารย์
สองสาม
วันก่อน คุณฝนก็เข้าไปก่อกวน จนคุณท่านเพ้อน่ะ
สองสาม
เป็นไปได้ยังไง ผมอยู่กับ
สอง สาม
ใช่ค่ะ พี่วันหิว
สาม
คุณท่านไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ